นี่แหละครับโอ้โห ท่วมไปหลายล็อกเลยนาตรงนี้ ติดริมตลิ่ง นี่นะครับโอ้โหน้ำยังแรงอยู่เลยครับ ด้านโน้นเซาะตลิ่ง นี่นะครับสวน ไม่เหลือครับเรียบร้อยครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับน้ำหลากเต็มเต็ม ไอ้ยาสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Youth Story นะครับ สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมน้ำท่วมนาชาวบ้านแล้วก็ท่วมสวนของผมนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปเลยครับ นี่นะครับ เพื่อนๆโอ้โหทางด้านนู้น น้ำท่วมนาครับใกล้ๆ กับตลิ่งแม่น้ำ โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักตกทั้งคืนเลยครับตกแบบหนักเลย โอ้โหเช้ามา น้ำท่วมครับท่วมนา ถ้าท่วมนาขนาดนี้ สวนที่ผมทำไว้ติดตลิ่งแม่น้ำ ไม่น่าจะเหลือนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมด้วย เดี๋ยวเราไปดู ทางด้านนู้นก่อนนะครับว่า นาของชาวบ้านท่วม เยอะไหมเดี๋ยวไปชมกันครับ โอ้โหนี่แหละครับเพื่อนๆทาง ด้านนี้แหละครับ โอ้โห โดนไป หลายเจ้าแล้วมั้งตรงนี้ นี่ครับโอ้โหท่วมขึ้นมา โดนนาของชาวบ้านนะครับ โอ้โห นู่นครับเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆอีกนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆโอ้โห น้ำขึ้นมาท่วม นาของชาวบ้านเลยล่ะครับ น้ำใน แม่น้ำ โอ้โหล้นทะลักตลิ่งขึ้นมา ท่วมนาชาวบ้าน อ่าน่าจะโดนไป หลายเจ้าอยู่ โดนนาเป็นหลายล็อกเลยล่ะครับ ก็เป็นแนวยาวนะครับ จากด้านนู้นนะครับ ลงไปถึง ท้ายนู้นนะครับ โอ้โหน่าจะโดน หลายเจ้าครับตรงท้ายๆนาตรงนี้ อ๋อ โอ้โหเมื่อคืนนะครับโอ้โหตกทั้งคืนเลยฝน ตกแบบตกหนักด้วยนะครับ หนักกว่าวันนั้นอีก โอ้นี่ครับทำให้น้ำ ท่วมมาถึงนานะครับ โอ้โห โอ้นี่ครับ ตรงนี้น่าจะโดนไปสามล็อกแล้วตรงนี้ โอ้ฝั่งนี้อีก ฝั่งนี้อีกน่าจะสามล็อกเหมือนกัน โอ้โหนี่ครับ ไอ้ยา โอ้โหกลายเป็นเขื่อนเลย ตรงนาล็อกนี้ นี่ครับกลายเป็นเหมือนไฝเลยครับตรงนี้ นู่นนะครับน้ำ หลากมาจากต้นไม้ทางด้านนู้น โอ้โห น้ำเยอะจริงๆปีนี้ โอ้โห มาตั้งแต่หัว ต้นปี ต้นปีฝนเลยนะครับโอ้โห โอ้โห นี่นะครับโอ้โห ท่วมไปหลายล็อกเลยนะตรงนี้ ติดริมตลิ่ง นี่นะครับเพื่อนๆโอ้โห โดนไปหลายล็อกมาก ทั้งหมดน่าจะประมาณ เจ็ดแปดล็อกโดนนาของน่าจะหลายเจ้าเลยครับตรงไทยๆนาเนี่ย โอ้โหเสียหายนะครับ โอ้โห ที่เห็นจมอยู่ ก็เป็นอ่านานะครับเนี่ยตรงใต้น้ำเนี่ยเป็นนานะครับจมอยู่นะครับ ตรงนี้บริเวณนี้ที่ผมนับดูเมื่อกี้ น่าจะมาประมาณ แปดถึงเก้าล็อกได้นะครับที่น้ำท่วมเข้ามา นี่ครับตรงนี้เสียหายแล้วครับ หลายเจ้านะครับหลายล็อกเลย นี่ครับก็โอ้โห ฝั่งนู้นก็น่าจะโดนเหมือนกันนะครับฝั่งข้าวโพดที่ปลูกข้าวโพดฝั่งนู้นนะครับ โอ้โหแต่ผมข้ามไปไม่ได้นะครับ แต่จะถ่ายให้ชมฝั่งนี้นี่ครับ มาถึง ด้านในที่ติดกับ นาของผมนาของพี่สาวด้านนู้นนะครับ เกือบจะเข้าถึงนาของผม ทางนู้นล่ะครับ โอ้โห ตรงกระท่อมตรงนี้ก็เป็นนาของญาติญาติของผมนะครับ เกือบจะโดนเหมือนกันหรือว่าโดนไปล็อกหนึ่งแล้วนะครับนี่ ล็อกนี้ครับ โอ้โห นี่นะครับตอนนี้น้ำยัง แรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปตรงต้นไม้นู้นไปถ่ายที่ ตรงน้ำแรงๆให้ชมนะครับ นี่นะครับทางด้านนี้ครับเพื่อนๆโอ้โห น้ำแรงจัด ปกติ ต้นไม้ตรงนี้ ยังเป็นฝั่งเป็นตลิ่งอยู่นะครับยัง ไม่มีน้ำขึ้นมาท่วมได้เลย อันนี้โอ้โหขึ้นมาท่วมเลยล่ะครับ นี่ โอ้โห น้ำท่วม แรงจัดเลยครับปีนี้ มาตั้งแต่ ต้นฝนเลย นี่นะครับ ฝั่ง ทางฝั่งนู้นทางอ่าไร่ข้าวโพด ที่ปลูกข้าวโพดก็จะโดนไปหน่อยหนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่า นี่ครับโอ้โห น้ำยังแรงเลยครับตกเมื่อคืนตกหนัก ตอนนี้ยังไม่ลดเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหน้ำไหลบ่า แรงมาก น่ากลัวเลยนะครับ นี่ครับไม่มีทีท่าว่าจะลดเลยครับ ตกหนักแบบนี้ ครับก็ ล้นตลิ่งแม่น้ำไหลเข้าท่วมนาชาวบ้านแบบนี้ เดี๋ยวทางด้านโน้นนะครับที่สวนผมที่ปลูกผักไว้ เดี๋ยวไปชมกันนะครับคาดว่าจะไม่เหลือเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่นะครับทางด้านนี้ ก็เป็นนาที่ติดกับ นาของพี่สาวผมนะครับ นี่ โอ้โหนี่เป็นนาของ ลูกพี่ลูกน้องนะครับตรงนี้ก็โดนเหมือนกันนะครับ นี่น้ำหลากเข้ามา โอ้โห ตรงนี้ เป็นตลิ่งเมื่อก่อนตรงนี้เป็น อ่าเป็นตลิ่งนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ โอ้โหโดนเหมือนกัน โอ้โหขึ้นมาถึง ตลิ่งขอบ อ่าล็อกนาตรงนี้เลยครับนี่ ตรงนี้ ตอนแรกก็เป็นอ่าตลิ่งสามารถที่จะ มาปลูกผักปลูก อะไรได้นะครับตรงนี้โอ้โหขึ้นท่วมหมดเลย โอ้ นู่นนะครับทางด้านโน้นจะเป็นสวนของผมนะครับ เดี๋ยวไปชมกันว่าจะโดนไหม น่าจะโดนนะครับแต่ว่าจะโดนมากโดนน้อยแค่นั้นล่ะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ โอ้โห ดูครับ ไม่เหลือครับ โอ้โห นี่เรียบร้อย นี่ครับ ทั้งกระท่อม ทั้งนาทั้งล็อกนู้น นี่ครับโอ้โหท่วมกระท่อมเลย เรียบร้อยครับเรียบร้อย นู่นนะครับสวนไม่เหลือ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับน้ำหลากเต็มเต็ม ไอ้ยา โอ้โห ทั้งผักทั้งถั่วทั้ง อ่า พริกอะไรก็แล้วแต่ครับเรียบร้อยครับ ไม่เหลือ โอ้โห เรียบร้อยครับท่านผู้ชม อือหือนู่นนะครับ นู่นล่ะครับ หลากมาจาก ตรงตลิ่งตรงทางนู้นนะครับ โอ้โห จมหมดครับทั้ง ผักทั้งถั่ว ทั้งพริกทั้งมะเขือ ทั้งกล้วยจมหมดเลย นี่ครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อย โรงเรียน หน้าฝน นี่นะครับสวน ไม่เหลือครับเรียบร้อยครับ โอ้โห สภาพดูไม่จืดเลยครับ ตรงนี้ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะ เมื่อไหร่จะลดละครับทีนี้ ดูจากแนวโน้มฝนยังไม่หยุดนะครับ ทางด้านโน้นยังมืดตึ๊บอยู่เลยนะครับโน่น โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ ตรงกระท่อมนี่ก็ไม่เหลือครับ โอ้โห น้ำหลากแรงมากปีนี้ โอ้โหนู่นครับ ก็ไม่มีทีท่าว่า ฝนจะหยุดนะครับทางด้านโน้น ทางต้นน้ำก็ยังมืดตึ๊บเลยครับฝนยังตกไม่หยุด โอ้โหอย่างนี้ก็ชาวบ้านเดือดร้อนแล้วครับ น้ำแรงจัดเลยปีนี้ โน่นนะครับ แม่น้ำทางด้านโน้นโอ้โหแรงมาก นี่นะครับทางด้านนี้ โอ้โห ท่วมตลิ่งขึ้นมาเยอะมาก ไม่รอดครับ โอ้โห นี่ครับน้ำแรงมากนะครับแรงจัดเลย ปกติตรงนี้จะเป็นตลิ่งโล่งๆนะครับ โอ้โหขึ้นมาท่วมหมดเลย นี่นะครับโอ้โหน้ำยังแรงอยู่เลยครับ ด้านโน้นเซาะตะลิ่ง กัดอ่าเซาะตะลิ่งจนจะ น่ากลัวครับกลัวจะพังเลยละครับ โอ้โห นี่นะครับ น้ำแรงจัดครับเพื่อนๆ และด้านนู้นนะครับต้นน้ำ ฝนยังตกไม่หยุดนะครับ ฟ้ายังครึ้มยังมืดตึ๊บเลยครับ โอ้โหไม่รู้วันไหนจะ หยุดให้นะครับฝน ดูแล้วไม่มีทีท่าว่าน้ำจะลดเลย อันนี้ นาด้านบนนะครับโอ้โห ยังท่วมยังเสียหายขนาดนี้ ทางด้านล่างนู้นท้ายๆหมู่บ้านนู้นไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับทางโน้นสวนของผม เละครับไม่เหลือ นี่ครับสวน ที่ผมทำไว้ เรียบร้อยครับน้ำเข้าเต็มๆอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำ นี่ครับด้านใน โอ้โหเรียบร้อย อ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนหน้าฝน นี่แปลงตรงนี้ประมาณยี่สิบกว่าแปลงนะครับ จม หายไปในพริบตา โอ้ เหลือแค่แปลงหนึ่งที่มันยกสูง ทางด้านโน้นนะครับยัง โผล่มาให้เห็นผักกาดนะครับ น่าจะรอดเหลือแค่แปลงเดียวนั่นแหละ โอ้โห นี่ครับ ครับก็นี่แหละครับเพื่อนๆก็ทั้งสวนของผมแล้วก็นาที่ติดริมตลิ่งแม่น้ำ ก็โดนน้ำท่วมกันหมดเลยละครับ ฝนตกในช่วงนี้ในรอบนี้ตกหนักนะครับเมื่อคืนโอ้โหทั้งคืนเลยตกหนักไม่หยุดเลยละครับ ทำให้น้ำหลากแรงมากๆทั้งนาชาวบ้านแล้วก็สวนของผมที่อยู่ตรงริมตลิ่งไม่รอดนะครับ เรียบร้อยเลยละครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแนวบ้านๆแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลากันแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ